ถ้าเราให้แก่ใกล้ตายแล้วค่อยกินเนี่ยฉันก็ว่าไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายกูแหละ กว่าจะล้างสมองแก่ๆเท่าๆที่ไม่เข้าใจ แต่คนที่นั่งอยู่ที่นี่อายุขนาดนี้มาสนุกสนานแบบนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าเราเจอพวกเดียวกัน คือพวกที่เข้าใจในคำว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญเรียกพูดคำนี้นะคะ การขับรถที่ดีคุณต้องเช็คลม เช็คหม้อน้ำ เติมน้ำมัน ไม่ใช่รถเสียขับไม่ได้สตาร์ทไม่ติดแล้วค่อยเรียกช่าง ชีวิตก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณต้องเติมเต็มดูแลและใส่ใจ อย่ารอให้ถึงวันที่แก่ชราแล้วค่อยมาดูแลตัวเอง มันอาจจะสายเกินไปไหมคะเรียนคิดว่านะคะ ลูกที่กำลังทำงานก็สามารถรับประทานได้ได้มีความรู้สึกว่าอายุ ยี่สิบ ไปแล้ว คุณต้องทำงาน คุณต้องออกกำลังกาย วิ่งเต้นทำมาหากิน นอนหลับนอนไม่เป็นเวลากลางค่ำกลางคืนก็ยังต้องทำอะไรเรียนคิดว่าคนกลุ่มนี้ค่ะ ต้องการการดูแลพิเศษเพราะอะไร เพราะอาหารสามมื้อไม่เพียงพอค่ะ แล้วที่สำคัญอาหารเหล่านี้บางทีคุณกินอาหารเต็มที่ แล้วคุณคิดว่ากินให้อิ่มก๋วยเตี๋ยวชามนึงไม่เป็นไรกินสองชาม มึงตายเร็วเข้าไปอีกว่าผงชูรสมึงสองเท่า เกลืออีกนะคะ ไขมันอีก ข้าวขาหมูเออไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไม่อิ่มขอเพิ่มไข่หน่อย เติมไส้เลยเติมเต้าหู้ได้ไอ้นี่ใกล้ตายแล้ว กินขนาดนี้ ฉันบอกเลยนะคะ คนบางคนทำงานมากเขาต้องการปริมาณอาหารสูงเรียนแนะนำค่ะ อาหารกินไปให้แค่พอมีขี้เท่านั้นค่ะ แต่ประโยชน์ที่ได้ควรจะได้จากแก้วเดียวแต่ก็ครบทั้งวิตามินทั้งโปรตีน คุณลองมองดูสิคะทำไมเราต้องเสียเวลากินอาหารเป็นกะละมัง ไม่ใช่วัว ไม่ใช่ควาย ไม่ใช่หมูนะกินทีนึงเป็นรางอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ค่ะ จานเดียวก็พอแล้ว แต่จานนั้นต้องครบคุณค่าอาหาร ถ้วยเดียวที่ดื่มนั้นต้องทดแทนอาหารได้ทั้งมื้อ เวลาที่เดียนรีบๆนะคะเช้าตื่นขึ้นมา ขอโทษกูฝันเพลินไปกูรีบเลยขึ้นรถเร็วๆมึงเสร็จแล้ววันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะบอกเลยวันนี้ในรถตู้ที่สนามบินดอนเมืองเดียนก็จะมีของเดียนหนึ่งซองเพราะอะไรรู้ไหมคะฉันใส่แก้วเขาไม่ได้เอามาให้ดูนะเขามีแก้วแถม เป็นลูกบอลเขย่าเข้ากันง่ายน้ำก็ไม่ต้องร้อนละลายดีในน้ำแบบนี้ มันเป็นอะไรที่มันไม่ได้ เชื่อว่ามันสะดวกที่สุดแล้วกับการทำให้ร่างกายเราสุขภาพดี อย่ารอให้แก่เลยค่ะ อย่ารอให้แก่เรียนถามคำนี้นะคะ บางคนนั่งอยู่ตรงนี้ เนี่ยถ้าเรียนเป็นลูกชายนะเรียนก็จะนั่งมองแม่ แม่ยังสวยนะ แม่แก้มเป็นพวงเลยอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนไม่เคยใส่ใจพ่อแม่ นานมาก พอลงจากตักแม่ได้ก็วิ่งไปโรงเรียน เป็นหนุ่มหน่อยเอาอีนี่มีเมียมีผัวไปซะละ ยังไม่ทันจะอะไรเลย ขอโทษนะคะ ลองสังเกตดีไหมว่าคนในบ้านเราเป็นยังไง แม่เริ่ม แม่กูไปแล้วหนึ่ง พอพ่อนอนจะ สัตว์อ้าวลิ้นไก่ตกอ้วนเกิน ลองมองพฤติกรรมแม่หน้าเริ่มเหี่ยว เสื้อชั้นในไม่ใส่ใส่เป็นคอกระเช้าไม่ต้องอุ้มไม่ต้องมีเต้ากูแกว่งแบนตั้งแต่อะไรต่างๆอุ้มไม่ฉันหล่นเธอ ฉัน action เยอะ
ไม่เป็นไรฮะอาจารย์อาจารย์ติดพัฒนา
ไม่ได้ว่าฉัน คุณต้องสังเกตพฤติกรรมของคนที่คุณรักและคนที่อยู่ใกล้ คุณอย่าปล่อยให้เกิดอาการที่คุณต้องมานั่งสรุปว่าแก่แล้วมั้ง อย่ามีคำนี้ค่ะเราจะไม่พูดคำว่าแก่ให้แก่กันอีกคำคำนี้เจ็บมากค่ะใครมาเรียกฉันอาจารย์ยิ่งศักดิ์ปีนี้ดูแก่อยากโดดถีบ ไม่ชอบเนี่ยไม่ชอบคำว่าแก่มันเป็นคำทำลายจิตใจมันบูลลี่มันหมายถึงว่าการหมดสภาพเดี๋ยวมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวก็ไม่ชอบให้ใครใช้คำว่าสว มึงกูจะสูงวัยทำไมมันเป็นเป็นแค่ตัวเลขกูร้อยหนึ่งกูยังไม่ตายกูก็สวร้อยยี่สิบยังไม่ตายกูก็สวไม่ต้องรีบใช้คำว่าสวกับฉันฉันขอใช้คำว่าชอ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 แปลว่าช่ำชองชีวิต ไม่รู้ฉันมีความรู้สึกว่ายิ่งอายุมากอย่างคุณแม่ นั่งทำผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายที่ดีต่อสุขภาพเพื่ออะไรเพื่อดูแลลูกเนี่ยความสุขเน้นก็มีความสุขของเน้นเหมือนกันเน้นทำรายการทีวีเน้นทำโรงเรียนสอนทำอาหารเน้นนั่งขายขนมทำโน่นทำนี่ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนฉันเจ็ดสิบห้าบางคนไลน์ยังไม่มีเลยกูถามว่าทำไมมึงยังไม่ใช้ไลน์ไม่เอาอะกูมิจฉาโอ้ยเฮียไลน์จะออกมาจากมิจฉาชีพมาหักคอเนี่ย คือได้มีความรู้สึกว่าตกอยู่ในภวังค์แห่งความกลัวอะไรก็ไม่กล้าไปหมดทุ่มหนึ่งแล้วมึงยังจะออกมาหากูไม่ต้องยิ่งศักดิ์อันตรายอันตรายเหี้ยอะไรกูอยู่ในรถเพราะเขาบอกว่าทุ่มหนึ่งก็ไม่ให้ออกจากบ้านฉันมีความรู้สึกว่าบางคืนห้าทุ่มฉันยังกรึบกรับอยู่กับคนที่ฉันปลื้มอยู่เลย
อืม
มันจะไปจบลงที่ไหนบ้านฉันหรือบ้านใครก็แล้วแต่สังขารเอื้ออำนวยผู้ไปหมดเลย
อืม
คือเรียกมีความรู้สึกว่าเด็กอยากให้ทุกคนมีความสุขอย่าคิดถึงวัยว่าเรากำลังแก่เรากำลังเฒ่าจำไว้นะคะ MX เนี่ยเรียนบอกคุณเลยว่าเป็นตัวอายุวัฒนะในความรู้สึกของอาจารย์มันช่วยทำให้เรามีแรงช่วยทำให้เรามีความมั่นใจคุณคะแปดสิบค่ะเขาถึงเริ่มคิดว่าเข้าสู่วัยชราตอนต้น แปดสิบ เกษียณหกสิบคือควรเก็บเงินได้แล้ว หกสิบถึงเจ็ดสิบควรมีรายได้ในสิ่งที่ตัวเองฝัน บางคนเป็นครูรับราชการจนเกษียณหกสิบแต่ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองฝัน แต่ต้องทำบางคนเป็นทหารจนอายุหกสิบเป็นตามพ่อที่บ้านต้องมีทหาร แต่เสร็จแล้วหลังจากหกสิบทำอะไรคะ ไลฟ์ขายสบู่ถอดเสื้อถอดผ้าในโทรศัพท์ทำโน่นทำนี่สิ่งที่ตัวเองอยากทำทำเถอะค่ะเย็นอยากให้นะคะคนที่อายุหกสิบมีเงินไม่มีเงินไม่ต้องขอตังค์คนอื่นค่ะเย็นว่ามาช่วยกันแนะนำผลิตภัณฑ์ เอ็ม เอ็กซ์ เย็นบอกเพื่อนฉันต้องหลายคนกินเองก่อนเสร็จแล้วพอไปบอกคนอื่นต่อนะคะคุณเชื่อไหมคะรายได้ดีอะค่ะเขาสามารถดูแลตัวเองได้ไปสังสรรค์ไปเจอเพื่อนเดี๋ยวก็เดินทางไปโน่นไปนี่ได้เห็นเขามีความสุขกับการแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนี่คือสิ่งที่อาจารย์มีความรู้สึกเลยว่าฉันไม่อยากให้พูดคำว่าแก่ ไม่อยากให้มานั่งนับตัวเลขคนเราอะบางทีไม่ถึงเจ็ดสิบอายุยี่สิบสามสิบคนที่ฉันรู้จักก็ตายไปตั้งแต่ตอนที่ฉันยังเรียนหนังสือฉันก็มีฉันไปงานศพเพื่อนตอนมัธยมฉันยังมีเลยฉันมีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่คุณไม่ต้องโฟกัสคุณไม่ต้องกังวลค่ะคุณทำในสิ่งที่ควรทำวันนี้คือดูแลสุขภาพของคุณแล้วคุณไปแนะนำคนอื่นนะคะเขาจะฟังหรือไม่ฟังฉันไม่รู้ล่ะบางทีไปพูดนะเขาก็รำคาญเราไม่หรืออะไรอดทนค่ะแต่สิ่งที่คุณควรพูดควรแนะนำคือคนแรกเลยตัวเองเลยค่ะตัวเอง
อืม
บางทีแก้ไขคนอื่นไม่ได้ ดูแลตัวเองดีไหมคะแก้ไขตัวเองพอตัวเองดูดีก็อาจจะเฮ้ยยิ่งจาก คุณยังใส่ยีนฟิตเลยนะตายเดฟห่อหมกตุงเชียว มึงลูกเต้าไม่ว่าเหรอลูกกูแต่งตัวเชยกว่ากูอีกมึงรู้ไหม เอออันนี้เนี่ยพูดคำนี้เลยจริงๆเพราะว่าลูกเต้าฉันไม่เปรี้ยวเท่าฉันเลยเสื้อผ้าสมัยใหม่ขอโทษนะรองเท้าเชลซีบูทอะไรต่างๆนี่เป็นคนบ้าการแต่งตัวมากฉันมีความรู้สึกว่าฉันไม่เคยสนใจความแก่ในชีวิตฉันเลยและยิ่งพักนี้นะจับตรงไหนก็แน่นถอดเสื้อถอดผ้าก็ไม่อายคนฉันมีความรู้สึกนี่คือการที่เป็นผู้ช่ำชองชีวิตอย่างภาคภูมิใจค่ะขอโทษนะคะเริ่มดูแลตัวเองนะคะคุณมั่นใจตัวเองเมื่อไหร่คุณรู้ไหมเมื่อไหร่คะเมื่อคุณแก้ผ้าเสร็จแล้วคุณไม่อายคนค่ะนี่มีของดีดูแลร่างกายค่ะเนื้อหนังแน่นผิวพรรณดีนะคะทำงานไม่เหนื่อยขึ้นขึ้นลงลงไม่กรอบแกรบเรียกว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ประเสริฐสุดเลยนอนก็หลับ เช้าตื่นขึ้นมาก็มีเรี่ยวมีแรงอยู่ยาไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกินไม่ใช่เกิดมาต้องเกิดมากินยาทำมาหากินได้เอามากินยาเพื่ออะไร ยานี่คือปลายเหตุถ้าพวกเราดูแลสุขภาพดีๆนะคะอีกไม่นานค่ะหมอครึ่งประเทศมันตกงานค่ะ
เออ